คำว่ามันอยู่ที่นี่ทั้งกองพล ทำให้ทุกคนตื่นตระหนก ผู้กองเดินหน้าเครียดเข้ามา หน้าที่ดำอยู่แล้วยิ่งดำหนักเข้าไปใหญ่ แม่งใครยิง เอ็ม เจ็ดสิบสอง วะ พังกันหมด ข้อเท็จจริงได้ความว่า ทุกอย่างปฏิบัติตามแผน แต่หนึ่งในเสือพรานที่อ้อมไปดักรออยู่ฝั่งโน้นตื่นเต้นสุดขีด เมื่อเห็นข้าศึกอยู่อีกฟากหนึ่งของลำธาร จึงลนลานยก เอ็ม เจ็ดสิบสอง ขึ้นกระชากเตรียมพร้อม แต่ผิดพลาดไปกดปุ่มแมกนิโต จรวดจึงทำงานพุ่งออกไประเบิดฝั่งตรงข้ามเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เดชะบุญที่ไม่ถูกข้าศึกและชุดล่วงหน้าที่ซุ่มรอสัญญาณอยู่ ข้าศึกเองก็ตกใจสุดขีดเหมือนกันเพ่นหนีอุตลุด เราวิ่งตามไปหวังจะจับเป็นให้ได้ แต่ตามไปไม่ไกลนักก็ถึงฐานที่มั่นของข้าศึก ซึ่งเป็นขุมกำลังใหญ่ มีหลายคนกำลังเลื่อยไม้เสริมสร้างที่มั่นอยู่ เห็นมีรถถังคลายรถถังฝังลงอยู่ในดิน เหลือแต่ป้อมปืนโผล่ขึ้นมา ข้าศึกในฐาน เมื่อเห็นมีคนวิ่งเตลิดเอะอะโวยวายไล่ตามกันมาก็ตกใจ ทิ้งเครื่องมือเผ่นหนีหายหลบเข้าไปในป่าหมด เราเห็นท่าไม่ดีก็เลยกระหืดกระหอบกลับมารายงานทันที เราไม่ต้องรีรอคิดอะไรมาก ผู้กองสั่งชักแถวตั้งขบวนรีบเผ่นออกจากจุดหนีไปในทันที ระหว่างคลุกคลักจัดขบวนอยู่นั้น มีงูตัวขนาดเคืองสีดำ พุ่งออกมาจากพุ่มไม้ข้างทางเลื้อยตัดหน้าขบวนหายไปอีกข้างอย่างรวดเร็ว ทุกคนชะงัก มองหน้ากัน งูมันตกใจกลัวอะไรถึงพุ่งออกมาแบบนั้น หรือมันจะเป็นลางหลาย ใช่ ทุกคนได้แต่นึกในใจ แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาให้ขวัญกระเจิง ชักขบวนเคลื่อนที่ไปได้ไม่กี่นาทีก็มีเสียงหวีดของลูกคอลูกแรก เลยผ่านข้ามหัวไประเบิดเสียงดังสนั่นตรงท้ายขบวน มันเหมือนนรกแตก ป่าที่เงียบสงบพลันแตกกระเจิงด้วยเสียงระเบิดของห่าฝนเหล็กที่ตกลงมาทั่วทุกหย่อมหญ้า หลบไว้ กระจายกำลังกันออกไป ทุกคนป้องกันตัวเอง อย่ายิงจนกว่าจะเห็นตัว เป็นเสียงตะโกนของผู้กองซึ่งวัยทายาท สมกับที่มาจากหน่วยรบพิเศษ กระโดดพุ่งลงข้างทาง ต่อจากนั้นนรกแตกต่อเนื่อง ลูกยาวซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกคอหกสิบเอ็ดอย่างน้อย สี่ห้ากระบอก สั่นโมมาลาวกระหาฝน ตามด้วยจรวด อาร์ พี จี และต่อมาก็มีเสียงปืนกลเบาดังขึ้น อาร์ พี จี หลายนัด ไปกระทบระเบิดกับต้นไม้ทำให้กิ่งไม้ขนาดใหญ่โค่นตกลงมาดังผงผาง ใบไม้ร่วงกลาว ทหารอย่างน้อย สามสี่ คนถูกสะเก็ดระเบิดร่วงลงไปกับพื้น บางคนกระเสือกกระสนคลานหลบหนีไปได้ แต่หลายคนแน่นิ่งไม่ไหวติง ระเบิดตกหนาแน่นมาก แทบทุกตารางเมตรก็ว่าได้ เราตกอยู่ในวงล้อมอันหนาแน่นของข้าศึกเสียแล้ว แถมยังตกอยู่ในชัยภูมิที่เสียเปรียบมากๆด้วย เพราะยังไม่ได้ขึ้นจากแอ่งลำธารที่ค่อนข้างจะลึก มีพื้นที่สูงคมอยู่หลายด้าน เพื่อความคล่องตัว ผมรีบปลดกระเป๋าผ้าใบถุงเมดิกบรรจุข้าวของเครื่องใช้ รวมทั้งแว่นเลแบนที่เพิ่งเก็บใส่ซองตอนเช้าเข้ามาในที่ล่ม ออกมาวางไว้หลังต้นไม้ใหญ่ หวังอยู่ว่าจะมาเอาคืน เราได้ยินเสียงตะโกนสั่งการเป็นภาษาเวียดนามและเสียงโห่ร้อง เหลียวมองไปที่ผู้กอง เห็นแกโดดผลุกลงไป แต่ไม่เห็นเงา คงเลี่ยงหลบไปทางอื่นซะแล้ว อาร์ พี จี นัดหนึ่งแซดข้ามหัวเราไปอีกด้าน ใกล้มาก ทุกคนหมอบราบ ตัวแนบเบียดติดกับพื้นดินแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจนแก้วหูดังวิ้งวิง ควันฝุ่นสีดำลอยตลบฝูงไปทั่ว เราลุกขึ้นวิ่ง วิ่ง และก็วิ่ง จนถึงหลุมขนาดกว้างใหญ่ลึกสองสามช่วงคน มันเป็นหลุม เอฟ หรือหลุมระเบิดจากเครื่องบิน มีเสียงระเบิดไล่ตามมาข้างหลังอย่างทียิบ นัดหนึ่งจวนแจใกล้มาก ผมตัดสินใจโดดลงไปในหลุมทันที มีไพลัดและทหารที่ตามมาลงตามไปด้วย สิ้นเสียงระเบิดซึ่งตกใกล้ปากหลุมสองสามตูม ไพลัดรู้ตัวก่อนใคร รีบตะเกียกตะกายปีนขึ้นจากหลุม ก่อนหันมาตะโกนลั่น พี่แฟกขึ้นมา เฮ้ย พวกมึงขึ้นมาเร็ว อันตราย ประโยคสุดท้ายตะโกนแข่งกับเสียงระเบิดลองเรียกเพื่อนทหารเสือพรานที่ยังคลุกคลักทำท่างงงันกันอยู่ ผมพยายามรีบปีนขึ้นจากหลุมแต่น้ำหนักของวิทยุ พี อาร์ ซี และ เอ็ม สิบหก และดินที่ล้วนซุยเกือบเป็นผง ทำให้ขึ้นไม่ได้ ตกลงไปถึงสองครั้ง สุดท้ายผมนำเอา เอ็ม สิบหก ออกมาถือไว้ และตะเกียกตะกายปีนขึ้นโดยใช้พานท้ายปืนช่วยพยุงยันพื้นไว้ มีไพลัดยื่นมือมารับฉุดขึ้นมาได้บุดบิด แต่ เอ็ม สิบหก ใหม่เอี่ยมอ่องหลุดมือตกลงไปในหลุม ผมเสียดายหันกลับไป เห็นทหารอีกสองคนปีนตามขึ้นมาติดๆแต่อีกคนยังหมอบอยู่ที่ก้นหลุม ไพลัดกระชากแขนผมให้วิ่งตามก้นไปโดยมีทั้งสองตามไปติดๆลูกกระสุนปืนคอตกลงมาอย่างถี่ยิบอย่างกระหาฝนเหล็ก แม้แต่มดซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่หากระสุนตกก็รอดยาก เราทิ้งตัวลงนอนราบติดกับพื้นเป็นระยะระยะ แล้วแต่ว่ามันจะระเบิดใกล้ไกลขนาดไหน เราวิ่งไปได้ไม่ไกลนักก็ต้องรีบล้มตัวลงนอนคว่ำแนบติดกับพื้นอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงลูกยาวเฟียวสั้นๆผ่านหัวลงไปในหลุมที่เพิ่งตะเกียกตะกายขึ้นมาเสียงดังสนั่นบันไหว ยังไม่ทันสิ้นเสียงผมผุดลุกขึ้นทันที พุ่งตัวไปหมอบหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่หมายตาไว้ หล่นลานขวาแฮนด์เซ็ตวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ติดหลังออกมาเรียกนกกระเต็น สี่ศูนย์สาม ทันที และก็มีเสียงตอบรับทันทีเหมือนกัน สี่ศูนย์สาม จากสปาร์คปลั๊ก นี่คือเหตุฉุกเฉิน เราถูกปิดล้อม ข้าศึกหนาแน่นมากต้องการกำลังสนับสนุนทางอากาศเดี๋ยวนี้ทันที เข้าใจว่าสปาร์คปลั๊กต้องการความช่วยเหลือ สี่ศูนย์สาม กำลัง heading ไปหาสปาร์คปลั๊กเดี๋ยวนี้ กรุณา standby Roger standing by ระหว่างที่พูดกับ สี่ศูนย์สาม นั้น ตาผมมองกลับไปที่หลุมระเบิด และก็ต้องขนลุกซู่ขึ้นมาทั่วตัวเพราะได้พบกับสภาพสยดสยองของชิ้นส่วนมนุษย์ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องในตับไตไส้พุงแขวนติดกับต้นไม้ใหญ่ที่เอ็นไปทางปากหลุม มันคือส่วนหนึ่งของอวัยวะที่เคยประกอบกันเป็นร่างกายของเพื่อนนักรบที่สับสนไม่ยอมขึ้นจากหลุม ผมตัดสินใจเบือนหน้าหนีจากภาพสยองขวัญนั้นเสีย มาถึงตอนนี้เหลือไพลัดและเพื่อนทหารเสือพรานอยู่อีกเพียงคนเดียวหมอบรวมกันอยู่ที่เดียวกัน ทั้งสองประทับ เอ็ม สิบหก พร้อมยิงได้ทันทีถ้าศัตรูปรากฏกายขึ้นมา เสียงปืนเล็กดังละงม ทั้งอาก้าและ เอ็ม สิบหก ผสมผสานด้วยเสียงระเบิดและเสียงของปืนกลที่ดังต่อเนื่อง ไพลัดซึ่งมาถึงตอนนี้ยังสงบนิ่งอยู่ ไม่ซีดไม่มีอาการเหมือนอีกคนซึ่งหันหน้ามาถามผม พี่แฟกเรียกเครื่องบินแล้วใช่ไหม เรียกแล้วลัด กำลังมาใจเย็นๆ แต่พี่ นี่มันไม่ใช่ธรรมดานะ พูดยังไม่ทันสิ้นประโยคมีเสียงระเบิด อาร์ พี จี หนึ่งนัดตกระเบิดใกล้เราแบบฉิวเฉียด สะเก็ดระเบิดโดนกิ่งไม้บนหัวหัก ใบไม้ร่วงลงมาเหมือนหิมะตก ผมเพ่นไปอีกด้านหนึ่ง ทั้งไพรัตและเพื่อนวิ่งตามกันมาติดๆอีกนัดข้ามหัวเราเลยไปด้านหลังระเบิดเสียงดังกลิ้มใหญ่ ผมไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง วิ่ง วิ่งและวิ่งอย่างเดียวเพราะรู้ดีว่าข้าศึกตรวจการเห็นเราและกำลังมุ่งถล่ม โดยเฉพาะไอ้คนที่แบกวิทยุนั้นเป็นเป้าหมายสำคัญต้องกำจัดให้สิ้น อาร์ พี จี นัดหนึ่งวิดผ่านหัวเราไป นัดหนีใกล้มาก เราทั้งสามทิ้งตัวลงนอนหมอบราบติดกับพื้นดินพร้อมกันเหมือนกับนัดกันเอาไว้ เสียงระเบิดดังเหยืองไปทางด้านหลัง ช่วงล้มลงหมอบ ผมได้ทันมองเห็นจรวดลูกนั้นกระทบกลางลำต้นของต้นไม้ใหญ่ทางด้านขวามือค่อนไปทางด้านหลัง ไฟลามเลียสาดลงมาเหมือนกระสุนแตกอากาศ ผมได้ยินเสียงสะเก็ดของมันกระทบกับเหล็กที่วิทยุติดหลังผมดังกล่าวใหญ่ ผมสะเทือนสั่นไหวไปทั้งตัว ได้ยินเสียงร้องมาจากใครคนหนึ่งข้างหลัง แต่ไม่ดังมากนัก โอ๊ย จบตอนที่สามแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ